สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cabal M นะครับ วันนี้ก็อยู่ในหัวข้อคลิปเรื่องรู้ทันคนโกงภายในเกมนะครับ อ่า ก่อนอื่นถ้าการเป็นการโกงภายในเกมเนี่ย ผมก็จะพูดถึงการที่เป็นการแบบโพสต์ เอ้ย เป็นการพูด เป็นการพิมพ์ข้อความภายในเกมเนี่ย ว่ารับของชิ้นนี้กี่เจม แล้วก็ใครมีก็แบบให้ขายระบุชื่อมาเลย หรือเป็นการหา M แลกเจม อ่ะ อันนี้ทุกคนพูดฟังแล้วก็น่าจะเข้าใจ ผม ผมก็คงไม่จำเป็นต้องพิมพ์ให้ดูเนาะ ว่าว่าแบบหา สิบ เอ็ม แลก สามสิบ เจม หรืออะไรเงี้ย โดยในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างเป็นการซื้อประมาณสัก ร้อย ร้อยแปดสิบ เจม นะ ขอยกตัวอย่างเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากโดนโกงภายในเกม เราจะทำยังไงดี คือแบบถ้าอาจ อ่ะ ถ้าหากอาจโดนชิ่งจริงอ่ะ เรามีวิธีป้องกันยังไง โดยการซื้อเอาเนี่ย เอา M แลกกับเจมเพชรในเกม โดยที่เราไม่ได้แอดเฟซกัน หรือไม่ได้แบบส่งหลักฐานข้อมูลอะไรผ่านทาง Facebook หรืออะไรที่สามารถติดต่อแบบส่งข้อมูลส่วนตัวได้เนี่ย เราจะป้องกันยังไง โดยอันนี้ผมขอยกตัวอย่างเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เจมนะ ก็ตีประมาณว่า หกสิบ เอ็ม เนาะ ประมาณราคาประมาณ หกสิบ เอ็ม ให้คนที่ต้องการเอาเจมมาแลกกับ M ของเราอะตั้งสินค้าราคาที่มีราคาใกล้เคียงกับปริมาณเงินที่เราจะปริมาณเพชรที่เราจะแลกนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมขอยกเป็น หกสิบ เอ็ม ก็เป็น หกสิบ เอ็ม แลกกับ แปดสิบ เพชร ก็คือต่างคนต่างโดนภาษีกันเอาเอง อ่ะ ก็เป็นอย่างนี้ก็คือ อ่ะ ก็โดยสมมุติตอนนี้แหวน Ring of Luck เนี่ย บวกสองอยู่ที่ ห้าสิบห้า เอ็ม เพราะฉะนั้นเราตกลงกันที่เราอยากจะแลกเปลี่ยนเงิน M หกสิบ เอ็ม กับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร เพราะฉะนั้นเราควรดึงของที่มีราคาจริงใกล้เคียงกับเงิน M ที่ เอ้ย กับจำนวนเพชรที่เราจะดึงนะครับ โดยให้เราเอา เอาเพชรที่เราจะแลกเนี่ย หารราคาเรท M สมมติ M เรท หนึ่ง M สามบาท ก็ให้เอา หนึ่งร้อยหกสิบ หารสาม ก็กลายเป็น แปดสิบ ก็เท่ากับ เอ้ย ก็เท่ากับว่าเป็น หกสิบ ก็ให้เราอ่ะ หาของที่มีราคาใกล้เคียงคือลดหลั่นห่างกันไม่มาก เพราะเราหากโดนชิ่ง เราก็ยังพอโดนไม่เยอะ เรายังเอาของที่เราได้มาเนี่ย เอาไปขายต่อได้ ก็คือเราจะเจ็บไม่เยอะ ก็คือเป็นวิธีป้องกันอย่างหนึ่งได้ ในที่นี้ เราทำไงบ้าง ก่อนอื่นก็คือ อ่ะ ให้เขาเปิดของแบบให้ให้กดสามารถกดเนี่ยกดดูอุปกรณ์ได้อะไรเงี้ย คือปกติมันจะปิดไว้ใช่ไหม ก็คือให้เปิดให้ดูอุปกรณ์ได้ หรือให้เขาบอกว่าของในตัวเขาอะมีอะไรที่มันมีราคาเท่ากับเงินที่เราจะซื้อขายกันในครั้งนี้ อ่ะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นแหวน Ring of Luck บวกสอง เพราะว่าเราซื้อขายกันหลายรอบก็ได้ มันไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นการ save ตัวเองไปในตัว save ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะ ก็โดยอ่ะ อย่างตัวอย่าง แน่นอนไม่มีใครอ่ะที่จะซื้อของแพงกว่าราคาขั้นต่ำในตลาดที่ขาย เพราะฉะนั้นเราซื้อขายกัน หกสิบ เอ็ม เราก็ตั้งมาเลย หกสิบ เอ็ม โดยทีนี้อ่ะ หกสิบ เอ็ม ถ้วนๆ มันก็ดูว่าเดี๋ยวจะดึงผิด เราก็ตั้ง code name ของเราว่าให้ลงท้ายเป็น สองสองสามสาม สองสองเจ็ดแปด อะไรเงี้ยอ่ะ อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างเป็นให้ลงท้ายไว้ขายอ่ะ หกสิบ เอ็ม แล้วเศษเป็น สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด สองพันเจ็ดสิบแปด แบบนี้ อ่ะ ก็จะไม่มีใครเหมือนแน่นอน ก็ทำการตกลง แล้วก็ตั้งไอเทมลงไป แล้วทีนี้อีกคนดูยังไง อีกคนก็ทำการเลือก accessory ก็คือเลือกหัวข้อประเภทที่สิ่งนั้นอะที่เราวางขายไป ในหัวข้อก็คือ Ring of Luck ใช่ไหม แล้วก็บวกสอง แล้วดูยังไงต่อ ดูตรงลำดับเนี่ยครับ มันจะมีลำดับสูงก็คือไล่จากราคาสูงลงไปถูก ลำดับต่ำก็คือจากถูกไปสูง ส่วนลำดับการลงทะเบียน เอ แอล แซด เนี่ย ก็คืออันไหนลงล่าสุดมันจะอยู่อันข้างบน ปิ้ง อ่ะ ทีนี้ก็จะมีเนี่ย อันล่าสุด หกสิบ ล้าน สองสองเจ็ดแปด ก็คือโค้ดที่เราไว้สื่อสารกันว่าอันเนี้ยคือวงที่เราจะทำการซื้อเพื่อแลกเปลี่ยน M กับเพชรกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีทางดึงผิดแน่นอน ซึ่งถ้าหากมันกลายเป็นว่ามีแหวนเนี่ยราคาเท่ากันเลย หกสิบ เอ็ม สองสองเจ็ดแปด อย่างเงี้ย แล้วมันมีทั้งสองวง ให้คิดไว้เลยว่าคนนั้นน่ะไม่น่าซื้อขายด้วย คนนั้นจะต้องเป็นคนโกงแน่นอน เพราะว่าการที่เราเอาสินค้าราคาใกล้เคียงกับของจริงนั้น แล้วมาตั้งขายอ่ะในราคาที่มันไม่ได้โดดเด่นห่างจากโดดเด่นแบบน้อยกว่าหรือสูงกว่าเกินไปจากราคาตลาดอ่ะ ให้เราคำนึงไว้เลยว่าคนนั้นคือคนโกงแน่นอน ก็สามารถเป็นการป้องกันแบบนี้ได้อีกหนึ่งอย่าง อ่า เป็นการป้องกันแบบนี้ได้อีกหนึ่งอย่างนะ ก็คือเป็นการป้องกัน อันนี้คือป้องกันสำหรับคนที่ซื้อเงิน M แบบเป็นคนที่ต้องเอา M อ่ะไปดึงของก่อน แล้วให้อีกคนหนึ่งค่อยดึงของเป็นเพชรคืน ก็คือเนี่ยเมื่อสมมติพอเราซื้อมาเสร็จปุ๊บ เหมือนเราดึงแหวนของเขามาแล้วอ่ะ แล้วคือเขาได้เงิน M ไปแล้วได้แหวนมา แล้วเราอยากได้เพชรของเราและ ทีนี้เราก็เอาไอแหวนที่เราดึงได้มาเนี่ยไปตั้งเป็นระบุชื่อเขานะแล้วขายเป็นเพชรในตามจำนวนที่เราตกลงกันไว้ ซึ่งต่อให้เขาจะชิ่งหนีไปอ่ะ อย่างน้อยเราก็ยังไม่เสียเงิน M ไปทั้งหมดนะ เรายังเอาแหวนนั่นอ่ะไปขายได้ถึงเราจะโดนภาษีแล้วอาจจะขาดทุนไปหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าการที่เราเสียไปทั้งหมดเลย โดยการระบุชื่อเป้าหมายก็มีข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระวังคนมันกวนส้นตีน อันนี้พูดเลยระวังกลัว อันนี้ที่ผมจะขอยกตัวอย่างเป็น Critical Ring ขอยกตัวอย่างเป็น Critical Ring นะครับ เพราะว่า Critical Ring นั้นเนี่ย เห็นไหมแหวนบวกหนึ่งกับแหวนบวกสองเนี่ย มันมีจุดสังเกตเล็กๆเอง แค่เป็นจุดสีน้ำเงินตรงกลาง สีเขียวตรงกลาง หรือแบบที่ไม่บวก ที่ซื้อจากคออาร์เทมิส มีไหมอ๋อ ไม่มีในเมืองนี้ เดี๋ยวขอไปเมือง Body Eye ละกันนะครับ ฟึบ อ่า ระบบคออาร์เทมิส เปิดคราฟช็อป นี่ เห็นไหม มันจะมีแบบจุดเล็กๆ สังเกตห่างกันแค่นิดเดียว ถ้าเกิดเราไม่สังเกตดีๆ เรารีบดึง เราอาจจะดึงผิดได้ แล้วเขาก็อาจจะมาโวยวายว่า คุณดึงของผิด ก็คือดึงไปแล้วแต่ดึงผิดอัน ผมก็ไม่ได้เพชร เอ้ย ผมก็ไม่ได้เพชร ไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องระวังเอาไว้ ก็โดยการที่แบบระวังที่ เดี๋ยวผมขอหาชื่อในนี้ละกัน เอาอันที่พิมพ์ง่าย โอเค เอาอันนี้ละกันนะ พิมพ์ง่ายดี ก็ตั้งเป็นระบุชื่อมา เป้าหมาย อ่ะ เป้าหมายเป็นแบบนี้ ปึ๊บ ก็ตั้งสมมติตั้งกันไป ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ เพชร อันเนี้ยคือของหนึ่งชิ้นและที่เราที่แบบได้ทำการระบุชื่อ ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่เกรียนอ่ะ เขาก็จะตั้งชิ้นเดียวใช่ไหม ถ้าเกิดเป็นคนเกรียนอ่ะ มันก็จะทำการตั้งสองตัวสองรหัสอะไรเงี้ย โดยเอาไอเทมที่มีลักษณะคล้ายๆกัน ชื่อคล้ายๆกัน มาตั้งใส่ให้ขายในราคาใกล้เคียงกัน แบบนี้ ค้นหาปุ๊บ แล้วก็เป็น ร้อยแปดสิบ เพชรเหมือนกัน อย่างนี้ ปิ้ง อ่ะ แล้วถ้าเกิดคนไม่ดูไม่สังเกตเนี่ย มันมีจุดแตกต่างเล็กๆกันนิดเดียวเนี่ย แล้วบางคนแบบรีบกดอ่ะ เห็นเป็นอันแรกเนี้ยกดเลย ปึ้ง ผิด อ้าว ซวย เขาก็โวยวายว่าเขาไม่ได้เพชร ก็คือจริงๆอ่ะ มันเป็นแค่เหมือนแบบการรวมหัวโกงอ่ะ แต่เขาก็จะมาโวยวายนู่นนี่นั่นว่าเราไม่ดึงเพชรหรือเราอะไรอย่างงี้ เราก็กลายเป็นว่าเราต้องรับผิดชอบไปโดยปริยาย ก็ให้ระวังตรงนี้ไว้ให้ดี ตรงแบบเป้าหมายเวลาซื้อให้เราดูชื่อไอเทมให้ดีนะครับ ว่าใช่ที่เราจะดึงไหม แล้วเวลาการดึงของอะไรเงี้ย พยายามแคปรูปหรือทำการอัดหน้าจอไว้ตลอด เพื่อป้องกันหรือทำให้เรามีหลักฐานว่าเรานั้นบริสุทธิ์ โอเค นี่ก็จะเป็นการยกตัวอย่าง แล้วก็วิธีการป้องกันการโกงนะครับ ก็คือเรามาดูวิธีป้องกันการโกงกันในคลิปนี้ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นวิธีป้องกันแบบ หรือการเช็คการโกงหรืออะไรอย่างนี้ภายในการซื้อขายที่เป็นภายในกลุ่ม Facebook นะครับ เพราะว่าโกงค่อนข้างเยอะซะเหลือเกิน ไม่ว่าจะกี่ทีกี่ทีก็จะมีแต่คนที่โดนโกงมาตลอดเลย แบบบางคนก็หาเงินมาอย่างยากลำบากกับโดนโกงอย่างนี้ ผมก็สงสารเหมือนกันแบบเขาอุตส่าห์พยายามหามาแต่ก็โดนโกง ทีนี้แล้วก็มาทำคลิปไว้เผื่อมีคนเข้ามาดูแล้วกันวิธีป้องกัน ผมคิดว่าวิธีนี้สำหรับการซื้อขายภายในเกมโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวตนอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นวิธีป้องกันที่ผมคิดว่าน่าจะได้ผลที่สุดแล้ว ถ้าเกิดเขาบ่ายเบี่ยงว่าเขาไม่มีไอเทมที่มีราคาเลยอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องมาแลกกับเขา อย่างนี้ดีกว่า มีคนต้องการแลกเยอะแยะที่เป็นคนแลกจริงๆ มันมี แต่ถ้าเกิดเขาบ่ายเบี่ยงไม่องไม่เอาเงี้ย ตีไปว่าเขาไม่เหมาะที่จะทำการซื้อขายกับเรา หรือก็คือเขาอาจจะเป็นคนโกงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่อาจจะมีความเป็นไปได้ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ